เนื้อเรื่องพี่แบน Quest Sail Day Captain ภายใน เก้า นาที ฉบับเล่าไปเรื่อย เปิดเรื่องมาเราจะอยู่ในแคมป์ของ The Fool เราจะได้เจอกับแบนและลูกเรือที่มีชื่อว่า Barrier กำลังเล่นเกมกันว่าหากใครตกปลาขึ้นมาได้ก่อน อีกฝ่ายจะต้องยอมทำตามที่ผู้ชนะบอก โดยถ้าหาก Barrier แพ้เขาจะต้องเอาเครื่องดื่มชื่อดังจากเอกาทาวสุดรักของเขามาเลี้ยงเพื่อนๆ ส่วนถ้าหากแบนแพ้จะต้องยอมให้ลูกเรือนั้นได้หยุดพักหนึ่งวัน และแบนจะต้องทำหน้าที่แทนลูกเรือทั้งวัน เพื่อจัดงานเลี้ยงในคืนนี้ทำอาหารและรวมถึงการทำความสะอาดด้วย และแน่นอนนะครับว่าบทลงโทษของแบนยาวซะขนาดนี้แบนก็ต้องเป็นผู้แพ้นั่นเอง เพราะว่าเรานะครับดันเห็นเบ็ดอันนึงที่กำลังถูกดึงจากปลา เราจึงไปดึงเบ็ดอันนั้นขึ้นมานะครับ และนั่นเป็นเบ็ดของแบรีเออร์ โดยตัวของแบรีเออร์นั้นก็ได้เสนอว่าเนื่องจากแบรนด์เนี่ยจะต้องมาทำงานแทนลูกเรือหนึ่งวัน ดังนั้นเขาจึงเสนอให้เรานั้นเป็นกัปตันเรือแทน หลังจากเกมระหว่างสองคนจบลงแบรนด์ก็ได้ชวนให้เราไปงานสังสรรค์ของพวกเขาที่จัดขึ้นในเย็นนี้ เพื่อถือว่าเป็นการขอบคุณเราที่คอยช่วยเหลือคณะของเขามาโดยตลอด หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายเพื่อรอเวลางานเลี้ยงมาถึง ก่อนที่งานเลี้ยงจะเริ่มขึ้นในตอนเย็น เราได้มาคุยกับแบรนด์เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจะให้เรานั้นเป็นกัปตันจริงๆหรอ และกัปตันนั้นมีหน้าที่อะไรบ้าง โดยตัวของแบรนด์ได้ตอบกับเราว่าจริงๆแล้วเราจะเป็นหรือไม่เป็นนั้นขึ้นอยู่กับเรา และตัวของแบรนด์เองไม่อยากให้เรารู้สึกกดดันกับเรื่องเมื่อกี้อีกด้วย ส่วนหน้าที่ก็คือการกำหนดทิศทางของเรือและบังคับเรือ ส่วนลูกเรือทั้งหลายก็จะคอยทำตามที่กัปตันสั่ง พร้อมทั้งพูดประโยคเท่ๆว่ากัปตันที่ดีคือกัปตันที่จะพาลูกเรือออกไปผจญภัยกับเรื่องราวต่างๆ และสนุกสนานไปกับลูกเรือและกล้าหาญที่จะพาลูกเรือผ่านทะเลอันโหดร้ายไปสู่ความรุ่งโรจน์ได้ และแน่นอนว่ากัปตันเองก็คงทำอะไรไม่สำเร็จเช่นกัน ถ้าหากว่าขาดลูกเรือไป หลังจากพูดเท่จบแบนก็ขอตัวทำความสะอาดต่อ ช่างเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนจริงๆ พอถึงช่วงเย็นทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเพื่อกินเลี้ยงแบรีเออร์ได้มอบเหรียญประหลาดที่มีอยู่ครึ่งหนึ่งให้กับเรา เราจึงได้ตรวจสอบมันและพบว่ามันมีข้อความเขียนอยู่บนเหรียญนั้น โดยเราได้ให้แบนดูและเขารู้ได้ทันทีว่าเหรียญนี้คือเหรียญที่เป็นเรื่องราวของกัปตันเดรกผู้ซึ่งเป็นตำนานแห่งเมืองลีนาซิต้าด้วยวีรกรรมต่างๆของเขาเช่น การรวมลูกเรือมากมายเข้าด้วยกันด้วยทรัพยากรอันน้อยนิด การโกยสมบัติจากพวกมหาเศรษฐี และยังเป็นบุคคลที่บุกเบิกเส้นทางเดินเรือที่ปลอดภัยให้แก่คนรุ่นหลังได้เดินเรืออีกด้วย แต่ในท้ายที่สุดแล้วเขานั้นก็ได้กลายเป็นบ้า โดยไม่มีใครรู้ว่าเขานั้นออกไปเจออะไรมาถึงได้เป็นแบบนั้น ส่วนลูกเรือของเขาก็เหลือรอดมาเพียงคนเดียวเท่านั้น แบนบอกว่าเขาเคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้มาจากตอนสมัยที่เขายังอยู่บนเรือแสวงบุญในสมัยก่อน และเขาสัญญากับตัวเองว่าถ้าหากวันหนึ่งเขาได้เป็นกัปตันเรือเขาจะดูแลลูกเรือของเขาทุกคนและทำให้ทุกคนนั้นปลอดภัยกลับมาให้ได้ อบอุ่นจริงๆพ่อไมโครเวฟบอลริโนชายแก่ผู้หนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้ชนะในงานคาร์นิวัลเหมือนกับเรา ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าตามตำนานแล้วเหรียญนี้อาจจะพานำไปสู่สมบัติที่ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ หลังจากนั้นไฮเมอร์ เอ็น พี ซี คนหนึ่งที่อยู่ในนั้นก็ได้บอกกับเราว่าเขานั้นคุ้นเคยกับเรื่องราวของเหรียญนี้และบอกว่าตนเองก็เคยมีเหรียญแบบนี้เหมือนกัน แต่ปัจจุบันมันอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบลล่าที่ปกติแล้วเธอนั้นชอบอยู่ที่ร้านพิซซ่าของมาการิต้าพอได้ยินดังนั้นพวกเราจึงตัดสินใจไปหาเธอ โดยก่อนที่เราจะไปหาเบลล่าเราได้คุยกับแบนเกี่ยวกับเรื่องราวของเธอและได้รู้ว่าพวกเขานั้นรู้จักกันอยู่แล้ว เธอนั้นเป็นคนที่หลงใหลในเครื่องรางนำโชคอย่างมากพร้อมทั้งยังเล่าว่าเธอนั้นเป็นคนขี้กลัวมากขณะที่ครั้งหนึ่งแบนได้มีโอกาสได้เดินเรือกับเธอและต้องไปเจอกับหมอกหนากลางทะเลเบลล่าได้บอกให้แบนเอาเชือกมามัดเธอไว้กับเสาของเรือเพราะว่าเธอนั้นกลัวว่าไซเรนที่อยู่ในนั้นจะใช้เสียงล่อลวงเธอนั่นเองส่วนคำถามที่ว่าทำไมต้องมัดกับเสาเรือก็คือไอการเอาตัวมามัดกับเสาเรือเนี่ยตอนเจอไซเรนนะครับน่าจะเป็นการอ้างอิงมาจากวรรณกรรมของโฮเมอร์ที่มีฉากหนึ่งที่ตัวเอกโอดิซิอุสเนี่ยต้องเจอกับไซเรนเขาได้แก้เผ็ดนะครับด้วยการเอาตัวเองนั้นไปผูกไว้กับเสาเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นโดนเสียงไซเรนล่อลวงไปนะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับอันนี้ถ้าผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจเรียนในห้อง หลังจากมาถึงร้านพิซซ่าของมาการิต้าเราก็ได้เจอกับเบลล่าเธอนั้นได้เริ่มบ่นสัพเพเหระให้เราฟังว่าช่วงหลังๆนี้เธอนั้นต้องเจอกับเรื่องราวโชคร้ายต่างๆนานาเช่นช่วงนี้เส้นทางการเดินเรือของเธอนั้นมีแต่พวกโจรสลัดหรือบ่นไปยังเรื่องพิซซ่าที่เธอกินในวันนี้และมันไม่มีน้ำมันมะกอกคือพี่สาวเบลล่าเนี่ยบ่นไปเรื่อยเลยนะครับต้องบอกว่าเจ๊อย่าวีนเราได้ถามเบลล่าเกี่ยวกับเรื่องเหรียญเธอได้เล่าให้เราฟังว่า เธอนั้นมีเหรียญแบบนี้อยู่ในตอนแรก แต่ตอนนี้มันถูกขโมยไปแล้ว ดูสิฉันโชคร้ายขนาดไหน ถ้าฉันดวงดีแบบนายบ้างก็คงดีนะแบนแต่ว่าวันนี้ฉันเพิ่งแพ้เกมแล้วก็เสียตำแหน่งกัปตันไปนะ อ้าว อะไรวะ หลังจากนั้นแบนก็สั่งเครื่องดื่มมาเพื่อย้อมใจให้แก่เบลล่าผู้โชคร้าย จริงๆอันนี้เนี่ยผมว่าแบนน่าจะอยากดื่มเองนะครับ โดยเธอได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเหรียญของเธอที่ว่านั้นมันก็หายไปในร้านนี้เช่นเดียวกัน โดยมาการิต้าก็ได้มากล่าวเสริมว่าช่วงนี้ลูกค้าก็ทำของหายที่ร้านเยอะ พวกเราเลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นโจรขโมยแน่นอน เนื่องจากมีเคสของหายเยอะ แบนเลยเริ่มแผนการที่จะดึงดูดความสนใจของคนแถวนั้น โดยการเล่าเรื่องตำนานเหรียญของเดรกให้คนแถวนั้นได้ฟัง และส่วนตัวเราพยายามสังเกตว่าใครคือคนที่ทำตัวแปลกๆ และน่าจะเป็นหัวขโมยที่ซ่อนอยู่ในร้านแห่งนี้ ในระหว่างที่เรากำลังค้นหา เราก็ได้ไปลองถามมาการิต้าว่าเธอได้ทำงานอยู่ที่นี่ เธอได้เจอกับคนที่น่าสงสัยบ้างไหม เธอได้บอกกับเราว่าพักนี้จะมีคนคนหนึ่งที่มักจะมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในร้านบ่อยๆ และมักจะนั่งอยู่ตามมุมอับของร้านเสมอ หลังจากนั้นเราเจอชายคนหนึ่งที่นั่งแอบอยู่หลังเก้าอี้ในร้าน จากการที่คุยกันในตอนแรกเขามีอาการเล่นลิ้นทำทรงไม่บอกไม่รู้ไม่เห็น แถมยังจะมาหลอกเอาตังค์เพื่อแลกกับข้อมูล แต่หลังจากคุยกันไปคุยกันมา เจ้าตัวก็หลุดปากพูดมาถึงเหรียญที่ว่า ว่าตอนแรกนั้นเหรียญได้อยู่กับเขา แต่ว่าถูกพวกโจรสลัดที่มีกัปตันชื่อว่าอัลดิกขโมยไป โดยหลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดแบนได้รู้ทันทีว่าเป็นอัลดิกไหน เขาได้เล่าว่าเดิมทีแล้วเขาและอัลดิกได้อยู่บนเรือแสวงบุญลำเดียวกัน แต่ปัจจุบันเขาแยกตัวไปเพราะว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นมีอุดมการณ์ที่ไม่ตรงกัน และแบรนก็สนิทกับอัลดิกถึงขั้นขนาดที่รู้ว่าเขานั้นมีฉายาว่าเป็นไอ้พวกเท้าไว เป็นพวกชอบหนีไวตลอด และแน่นอนว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เรารู้ได้ทันทีเลยก็คือ ชายคนที่บอกว่าเหรียญตอนแรกนั้นอยู่กับเขาก็ถูกจับส่งให้ The Order ทันทีเพราะว่าเขานั้นคือคนที่ขโมยเหรียญจากเบลล่านั่นเอง เป็นไงโลเวอร์ฉันแสดงได้ดีไหมแสดงได้ดีกับผีละสิ จะเมาละสิ เออก็เกือบอยู่ หลังจากที่พวกเรามาถึงเอ็กกาทาวเราได้เห็นว่าในเมืองนั้นมีพวกโจรสลัดอยู่เต็มไปหมด พวกเราจึงใช้แผนในการปลอมตัวเป็นเอโคเข้าไปเดินในเมืองเพื่อหาข้อมูล หลังจากนั้นเราเดินมาเจอกับลูกเรือของอัลดริกที่กำลังคุยกันว่าตอนเที่ยงคืนนี้อัลดริกจะทำพิธีกับเหรียญเพื่อให้ได้สมบัติมา หลังจากนั้นเวลาเที่ยงคืนได้มาถึงอัลดริกได้กล่าวคำปลุกใจกับเหล่าลูกเรือพร้อมทั้งโชว์เหรียญและกล่าวสัญญากับลูกน้องของตนว่าพวกเขาทุกคนจะได้ทุกอย่างที่ต้องการ
แก แกเอาฟันทองที่แกอยากได้ไป ส่วนแกจะได้ว่ายน้ำในสระที่เต็มไปด้วยไวน์ชั้นเลิศ ส่วนฉันจะลากคอยพวกชนชั้นสูงของลากูน่ามาสยบแทบเท้าฉันหมูฮ่าฮ่าฮ่า
หลังจากนั้นอัลดริกก็เริ่มทำพิธีอยู่นานสองนาน แต่ก็เหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลูกเรือคนหนึ่งจึงเลยทึกทักขึ้นมาว่าน่าจะเป็นเพราะเอโคที่อยู่แถวนี้เลยทำให้พลังของเหรียญนั้นไม่ทำงาน หัวหน้าเรือสุดฉลาดก็เลยเชื่อคนง่ายซะเลย สั่งให้ทุกคนจับเอโคแถวนี้ให้หมด และแน่นอนว่าการที่เราปลอมตัวมาเป็นเอโคขนาดนี้ เราก็ต้องเปิดตัวเลย เปิดตัวว่าเราคบกันเหรอ เปิดตัวว่าพวกเรามาถ้ำมองต่างหาก ในระหว่างที่เรากำลังต่อสู้ก็ได้ชิงเหรียญอีกครึ่งหนึ่งมาได้ และทันใดนั้นเหรียญก็ได้ประกอบเข้าด้วยกันและแสดงให้เห็นถึงแผนที่ที่มีเกาะทั้งสามที่เป็นคำใบ้ที่นำไปสู่สมบัติของกัปตันเดรกวิ่งไวสมฉายาทีนไวจริงๆไอ้พวกนี้ โดยหลังจากที่เราได้แผนที่มาแล้วเราเลยลองถามแบรนด์ว่าเขานั้นก็สนใจในสมบัติของกัปตันเดรกเหมือนกันเหรอ แบรนด์ตอบกับเราว่าจริงๆแล้วเขานั้นไม่ได้สนใจในสมบัติอะไรพวกนั้นเลย แต่เขานั้นเป็นคนที่ชอบเรื่องลี้ลับพวกนี้ต่างหากเขาเลยอยากรู้ว่าในตอนจบของเรื่องนี้มันจะมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ หลังจากนั้นแบรนด์จึงชวนให้เราไปกันต่อตามที่แผนที่ได้บอก โดยพอเรามาถึงเกาะแรกเราก็ได้เจอกับลูกเรือของอัลดริกที่อยู่แถวนั้นอยู่แล้ว หลังจากที่เราไล่พวกมันไปแล้วก็ได้ตรวจสอบกับเกาะแห่งนี้ เราก็ได้เจอกับหินอัมพันธ์ซึ่งแบรนด์ได้บอกกับเราว่าเขานั้นเคยได้ยินอัลดริกพูดถึงกุญแจอัมพันธ์และเขามั่นใจว่ามันต้องเป็นอันนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเราจึงตัดสินใจไปยังเกาะที่สองกันต่อเพื่อตามหาเบาะแส โดยในระหว่างที่เราเดินทางไปยังเกาะที่ สอง พวกเราก็ได้เจอกับซากเรือของกัปตันเดรกที่อับปางลงบริเวณนั้น ซึ่งตัวของแบรนด์เองนั้นรู้สึกแปลกที่คนเก่งกาจอย่างกัปตันเดรกต้องมีจุดจบกับการเดินทางแบบนี้ พอเรามาถึงเราก็ได้ยินเสียงอัลริกกำลังคุยกับลูกเรือของเขาว่าเส้นทางข้างหน้ามันอันตราย เดี๋ยวเขาจะเสียสละไปเอาสมบัติมาให้เอง และเขาสั่งให้พวกลูกเรือหยุดคนที่จะตามไปขัดขวางเขาไว้ โดยพอเราเดินมาถึงลูกเรือเหล่านั้นก็พยายามจะขัดขวางเรา แต่ก็ดันยอมแพ้ไปในที่สุดเพราะเกิดรู้สึกกลัวแบรนด์ขึ้นมา
ไอ้หมอนี่นะมันคือชายผู้ตายไม่เป็น ถูกไล่ล่ากี่ครั้งก็เอาตัวรอดได้เสมอ ตำนานเล่าขานว่ามันน่ะเป็นอมตะเลยด้วยซ้ำ ไม่มีลมพายุหรือคมดาบไหนจะทำอะไรมันได้ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมนี่มันฟังดูเหมือนนายแต่งให้ตัวเองเลยล่ะ เอาน่าฟังไปก่อน ไม่ว่าพวกเราจะมีแผนอะไร ไม่ว่าจะตอนไหน หมอนั่นก็มาพร้อมกับเปลวไฟของมันเสมอ
เป็นไงเท่ไหมหลังจากพวกเรารีบตามอัลดริกมายังเกาะสุดท้าย เราก็ได้เจอกับอัลดริกตามที่คิดไว้ โดยเขาได้บอกว่าเขานั้นมีกุญแจอัมพันอีกอัน และประตูข้างหน้านี้ต้องใช้กุญแจ สอง อันในการเปิด อัลดริกจึงได้เสนอว่านายอยากจะเสนอให้กัปตันของเราดวลกับนายเพื่อชิงกุญแจเหรอ
ดูสภาพตัวด้วย
อัลดิกได้เสนอว่าเขาจะให้กุญแจกับเราและเขาขอสมบัติเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว พร้อมตีหน้าเศร้าว่าจริงๆแล้วเขาแค่อยากได้สมบัติไปเพื่อดูแลชีวิตลูกเรือของเขาเพื่อให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเท่านั้นเอง และสุดท้ายพวกเราก็ตอบตกลงเพราะคิดว่าต่อให้เข้าไปข้างในแล้วมันเป็นกับดัก แต่ด้วยฝีมือของพวกเราพวกเราก็น่าจะเอาตัวรอดออกมาได้ แต่ในระหว่างที่เราเปิดประตูก็มีเอโคกลุ่มหนึ่งเข้ามาโจมตีพวกเรา และในช่วงชุลมุนอัลดิกก็ได้รีบวิ่งเข้าไปด้านในและทิ้งพวกเราไว้ด้านนอก หลังจากจัดการกับพวกเอโคเสร็จและหาทางเข้าทางอื่นเข้ามาด้านในได้ เราก็ได้มาเจอกับรูปวาดที่เป็นเหมือนคำเตือนว่าถ้าหากว่าเราเอาสมบัติออกไปจากที่นี่ก็ต้องแลกเปลี่ยนด้วยของที่มีค่าเท่ากัน หลังจากเราเข้ามาจนเจออัลริกเขาก็ได้ตีเนียนให้แบรนด์ได้เลือกสมบัติก่อน เพราะว่าเขานั้นกลัวว่าสมบัติจะมีคำสาปหรืออะไรสักอย่างที่อาจจะทำให้เขาต้องจบชีวิตลงแบบกัปตันเดก โดยแบรนด์ก็ได้โยนเหรียญต้นเรื่องเข้าไปในหีบและหยิบกระดาษออกมาแผ่นหนึ่งแต่เหมือนจะไม่มีคำสาปหรืออะไรเกิดขึ้น
แฮ่ๆทางดีแหละ ตาฉันแหละนะ
แต่ทันทีที่อัลดิกเริ่มหยิบจับของในนั้น หีบสมบัติข้างหน้าก็กลายเป็นเอโคที่คอยดูแลรักษาที่แห่งนั้น โดยหลังจากที่พวกเราจัดการเอโคเหล่านั้นได้ พวกมันก็พ่นเหรียญทองออกมามากมาย แต่กลับกันสถานที่แห่งนั้นก็ถล่มลงมาด้วยเช่นกัน ในขณะที่อัลดิกกำลังโลภกับสมบัติอยู่ เราก็ได้พาคนนี้ออกมาด้วย แต่การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่าเขานั้นโลภมากจนปัดมือของแบรนด์ที่ช่วยเหลือเขาไป เพื่อไปเอาเหรียญทองเหล่านั้นแม้ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตของเขาก็ตาม หลังจากเราออกมาได้แบรนด์ก็ได้เล่าว่าครั้งหนึ่งตอนที่อยู่บนเรือแสวงบุญกับอัลดิกแล้วได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับกัปตันเดกต่างจากตัวของเขาที่อยากเป็นกัปตันที่ดีหลังจากฟังเรื่องเหล่านั้น แต่ว่าอัลดิกสนใจเพียงแค่สมบัติของเดรกเพราะว่าเขาแค่อยากมีพลังอำนาจเพียงเท่านั้นสำหรับฉันแล้วนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินทองหรืออะไรพวกนี้เลยนะแต่ว่ามันเกี่ยวกับอิสรภาพของพวกพ้องของฉันต่างหากฉันน่ะต้องการแค่นั้นแหละและนั่นแหละคือเหตุผลที่อัลดิกนั้นออกจากกลุ่มของพวกเราไปอืมเท่จริงๆเลยไม่อยากมีอิสรภาพแล้วค่ะอย่าผูกมัดหลังจากนั้นแบรนด์ก็ได้แบ่งกระดาษที่หยิบออกมาให้เราได้ดูมันเป็นแผนที่ที่บันทึกการเดินทางตลอดชีวิตของกัปตันเดรกและมันแสดงให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าเขาจะหาสมบัติมาได้อย่างมากมายแต่เขาก็ต้องจ่ายด้วยอะไรที่มีค่าเท่ากันจนสุดท้ายแล้วก็เหลือเพียงลูกเรือคนเดียวกับเหรียญอีกแค่หนึ่งอันและเหตุผลที่เขาสามารถเอากระดาษแผ่นนี้ออกมาได้ก็เป็นเพราะเหรียญนั้นเช่นกันพร้อมทั้งเล่าเรื่องติดตลกทิ้งท้ายไว้ให้เราฟังว่าที่คนมักจะบอกว่าเขานั้นเอาตัวรอดเก่งแล้วก็หนีเก่งเป็นเพราะว่าลูกเรือของเขามักจะเอาเขาไปให้กับคนที่ตั้งค่าหัวของเขาเพื่อแลกกับเงินและเขาก็ต้องหนีออกมาทุกรอบและนั่นเป็นเหตุผลนะครับที่ว่าทำไมพี่แกถึงเอาตัวรอดเก่งคลิปจบแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน
Can we set our sail again to the rainbow watching our